สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่กันที่ทะเลกันแล้วโอ้โหสิงสาราสัตว์ของเรานี่ไดโนเสาร์ตัวใหญ่อ่ะ เราอยู่กันที่ทะเลนะครับวันนี้เปิดเลย วันนี้เรามาเดินเล่นริมชายหาดนะฮะ โอ้นี่ไดโนเสาร์ของเรา โอ้เย่เย่ โอ้ โอ้ yes sir วันนี้พาพวกสิงสาราสัตว์ทั้งหลายมาเดินเล่นที่ริมชายหาดนะครับไปเลย ลงน้ำทะเลไปเลย นี่เดี๋ยวลงน้ำทะเลกันเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยช้างไปแล้วช้างไปแล้วช้างจะลงน้ำแล้ว ชี้ช้างจะลงน้ำแล้วชี้ ควายด้วยควายก็จะตามไปแล้วชี้ ชี้ โอ้นี่ม้าลายนะครับอยู่ที่ทะเล มาเดินเล่นนะครับ ไปกับไดโนเสาร์ไปเลยนี่เตะ เตะเลยเตะไปเลยโอ้โหไดโนเสาร์เจ้า เตะไปเลยแล้ว โอ้โห ช้างน้อยจะเดินไปไหนช้างน้อย นี่เจ้าช้างของเรา เดินตามกันไปเลยนะครับ มา ช้างไปไหนแล้ว ว้าว ช่างสุดยอดจริงๆพระเจ้าจอร์จมันยอดมาก นี่นี่นี่ โอ้โหเจ้าช้าง โอ้โห สุดยอดเลยนะครับโอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ก็ยังอยู่กันที่ทะเลเหมือนเดิมนะครับ